จะเป็นยี่ห้อjukiครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นอยู่ที่ LZ2284A นะครับ
ตัวนี้จะมีปรับซิกแซกความกว้างได้สูงสุดอยู่ที่ 8 มิลครับ แล้วก็ปรับทีห่างได้อยู่ที่ 2.5 มิล ตัวนี้จะทำได้ทั้งแบบ 1 step แล้วก็ 3 step ครับ
สวัสดีครับ ผมแซมจาก NI นะครับ วันนี้เราจะมาดูตัวจักรนะครับ ตัวจักรซิกแซกที่เย็บได้แบบ 1 step กับ 3 step นะครับ จะเป็นยี่ห้อjukiครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นอยู่ที่ LZ2284A นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการเย็บของจักรตัวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
อันนี้เราจะมาดูสเปคกันนะครับ ตัวจักรซิกแซกของjukiตัวนี้นะครับ จะเป็นรหัสรุ่นคือ LZ2284A ครับ ตัวนี้จะมีปรับซิกแซกความกว้างได้สูงสุดอยู่ที่ 8 มิลครับ แล้วก็ปรับทีห่างได้อยู่ที่ 2.5 มิล ตัวนี้จะทำได้ทั้งแบบ 1 step แล้วก็ 3 step ครับ วิธีการใช้งานแล้วก็ตัวอย่างการเย็บยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาพาชมกันครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบนะครับ ด้วยจักรjuki LZ2284 นะครับ ตัวนี้เราตั้งด้วยเข็มเบอร์ 18 นะครับ แล้วก็ใช้ด้ายไนลอนในการเย็บนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเย็บคู่กับหนังในการทดสอบนะครับ ลองเลยครับ ตัวนี้นะครับเราจะทดสอบที่เป็นด้วยฝีเข็มแบบซิกแซก3 step นะครับนี่เป็นฝีเข็มแบบ 3 step ที่เราลอง test นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูแบบซิกแซก1 step นะครับ ว่าฝีเข็มเป็นแบบไหนครับ อันนี้จะเป็นฝีเข็มแบบ 1 step นะครับ ด้านซ้ายมือ
แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นฝีเข็มที่เราทดลองเย็บนะครับ จะมีทั้งแบบ 3 step กับ 1 step นะครับ ตามที่ในคลิปเลยนะครับ ก็ถ้ายังไงใครสนใจจักรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับ NI Machine พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ